เอาไปเลยสามตัว
โอ้โหสามแมวเหรอ
งูนี่แหละสามตัว คุณนอนกกไข่อยู่แต่ทีนี้คือเจ้าหน้าที่อ่ะเขามาไม่ครบก็ต้องให้พี่ผู้สื่อข่าวไปช่วยจับด้วย
โอ้โฮ ให้ผู้สื่อข่าวช่วยจับ
คุณเอาเข้าใจภารกิจเขาเยอะคุณนึกออกไหมเจ้าหน้าที่กู้ภัยกับชาวบ้านพร้อมกับพี่ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบบริเวณนี้กอไผ่ริมทางแล้วอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยนะคะในหมู่บ้านหนองไข่ไก่
เฮ้ย อืม
ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองปราจีนบุรี
ว้า
ค่ะ
คุณโพรงใต้กอไผ่อะมันมีงูค่ะแล้วเป็นงูเหลือมอะตัวใหญ่เลยนะสามตัวตรงไม่
โอ้โฮ
อืม
ไม่ก็สามตัวงอดิฉันว่า
ว้ายดูดูตามันดิ
ว้าย
แล้วคุณขามันขดอยู่ในโพรงใช่ไหม
อุ๊ย
อุ๊ย
อา
ชาวบ้านอะต้องทำไงรู้ป่ะ
เฮ้ย
จุดธูป
เฮ้ย
ขอขมา
เฮ้ย
ตามความเชื่อเลยอะแล้วค่อยใช้เสียมมาขุดปากโพรงตรงนี้ให้มันกว้างขึ้นกว้างขึ้น
อุ๊ย อัยยา
คุณค่ะต้องเหมือนแบบว่าทำพิธีเลยเพราะว่างูเหลือมนะตัวใหญ่นะสามตัวนะ
เออ
เออ
พอจุดธูปขอขมาเสร็จนะให้กู้ภัยใช้อุปกรณ์แหย่เข้าไปในโพรงอ่ะเพื่อจะ
อุ๊ย
อุ๊ย
จับงูออกมา
เอามาแล้วน้องใบตอง
แล้วคุณแต่ละตัวมันไม่เล็กนะ
เออ
เป็นงูเหลือมความยาวกว่าสามเมตรคุณรู้ป่ะตัวเมียสองตัวผู้หนึ่ง
อุ๊ย เฮ้ยอยู่กันได้ยังไง
ทำไมมันอยู่กันได้อ่ะแปลกไหม
เออ เป็นรักสามเศร้า
แปลก เราสามตัว
โอ
อุ๊ย
๊ ย
เฮ้ยแต่ก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันและพองูออกมาปั๊บนะ
เฮ้ย ยังไง
คุณมันไม่หมดแค่นั้น
ว้าย
ว้ายตัวใหญ่มากชาวบ้านเขามองไปในโพรงอ่ะ
เป็นไงอะ
รักสามเศร้านี้
นี่
ทำไม
มันมีไข่อยู่เต็มโพรงเลยค่ะคุณขา
โอ้โฮมีสักขีพยาน
อุ๊
แล้ว
ว้าย
นับรวมๆนะโอ้ขนลุกเล่าแล้วขนลุก หกสิบฟอง
โอ้โฮ
หกสิบฟอง
ไม่อยากจะคิดถ้ามันฟักออกมาแล้วอะ
หกเยอะเยี้ยเลยหกสิบอ่ะ
อุ๊ยมันจะเลื้อยไปไหนบ้าง
โอ้โฮ
ลุกขนลุกจริงเนี่ยพูดจริง
แล้วดูไข่แต่ละใบ
อืม
โอ้ใหญ่เชียว
ยังกับไข่เป็ด
ดิฉันนึกถึงไข่ไดโนเสาร์เลยอ่ะในในหนังอ่ะ
ยิ่งกว่าอีกอะ
เออจริง
คุณนึกออกป่ะแล้วชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเขาบอกว่าประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมาหมาที่เลี้ยงไว้สิบกว่าตัวแล้วเป็ดอีกยี่สิบตัวเคย
โอ้โฮ
ทำไมอะ
หายไปแบบไร้ร่องรอยมาแล้วอ่ะ
ก็คาดว่า
ก็งูสามตัวเนี่ยแหละมันก็คงสามตัวใหญ่ขนาดนี้ได้มันก็กินไปเยอะอยู่เหมือนกันนะนะ
อุ๊ย
แล้วพอเขาบอกว่าพอรู้ว่าโอ้โหตายแล้วเอาไข่ออกมาเลี้ยงพอรู้ว่ามีงูอยู่บริเวณเนี้ยโอ้โห
ก็เดือดร้อนชาวบ้านอะเนาะ
เออ
อ๋อเลยถึงบางอ้อเลยว่า ไอหมากับเป็ดที่หายไปเนี่ย
เออ
น่าจะไปอยู่ในท้องไอเหลือมพวกนี้แล้วล่ะ
นี่ๆๆๆน้องใบตองดูสิ
เยอะมาก
ถุงถุงสามใบนั้นใส่งู
ใส่งูไปแล้วแล้วก็เอาไข่นี่นี่เอาเอาไข่มาวางบนกระดาษหนังสือพิมพ์
โอ้โฮ
เรียงกันให้ดูเลย
จับได้พร้อมของกลาง
โอ้ของกลางหกสิบฟองอ่ะ
โอ้ เยอะเลย
คุณกู้ภัยเขาจะนำงูทั้งหมดเนี่ยไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะ
เออ
เอ๋ย
แล้วก็คือตรงนี้มันเป็นพื้นที่ทำกินของชาวบ้านแล้วเป็นเส้นทางผ่านของชาวบ้านคือดูแล้วมันก็ดูเป็นป่าจริงแต่ว่ามันเป็นทาง
อ๋อ ค่ะ
เออ
ชุมชนนะคะ
อ๋อ
ก็เกรงว่าเนี่ยมันจะมาแพร่พันธุ์ใช่ไหมเพราะว่ามันก็ไข่ออกมาแล้วอ่ะเดี๋ยวมันจะเกิด
เออ เออ
อ๋อ
อันตรายกับลูกเด็กเล็กแดงไหนจะมีสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านกันอีกก็
อืม
อาจจะต้องไปปล่อยในเขตแบบอุทยานหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่มีแบบชุมชนน่ะเพราะ
โอ้ ค่ะ
เออ
ว่าไข่อีกหกสิบฟองทำไงอ่ะเอาไว้ไหน
นั่นน่ะสิ
บ้านคุณว่างไหม
โอ้บ้านผม
ว้าย
เออก็คงไปไว้อยู่ชั้นสองก็ได้พอพอดีไม่ค่อยมีคนอยู่จะ
แล้วคุณอยู่ชั้น
แต่ผมอยู่ชั้นสาม
โอเคงั้นได้แหละ
<laughs>
บ้าเหรอ ไม่ไปอยู่กับงู
เฮ้ย เนาะ
เออไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่ห่างไกลชุมชนละดีแล้วครับ
เออคือตอนแรก
อุ้ยแล้วหกสิบหกสิบฟองอ่ะ
เยอะมาก
ฟักออกมา
คือตอนแรกที่ฉันสงสัยว่ามันก็อยู่ในที่ของมันน่ะ
อืม
เราไปต้องไปขุดหามัน แต่พอฟังน้องใบตองเล่าแล้วก็เข้าใจได้อะ
คือมันเป็นที่ชุมชนเป็นเส้น
เออ
เออ
ทางตรงชุมชนน่ะ
เออ
ค่ะนะ
โอ้
อ่ะ
ยขนลุกอ่ะ
อุ้ยขนลุก
โอ้โฮ
ว้ายมันใหญ่
จริงๆอ่ะ ยังไงก็ให้มันอยู่อย่างปลอดภัย เราเองก็ต้องปลอดภัยด้วยเช่นกันนะคะ
เนี่ยหลายๆคนส่งข้อความมาบอกขอสามตัวได้ไหมเออเอาไปเลย
นี่ไง
<chuckles>
<laughs> งูสามตัวใครจะอยากได้คะคุณ
ไม่เอาไม่เอา
เออ
ก็เห็นเออขอสามตัวได้ไหม
อุ้ยไม่เอาแบบเนี้ยนะแต่
ไม่เอา